เปิดโผหกนักแสดงขโมยซีนดังกว่าพระนางของเรื่อง ไม่ใช่พระเอกนางเอกแต่กลับดังกว่า เปิดโผหกนักแสดงขโมยซีน แม้รับบทตัวประกอบแต่เป็นที่พูดถึงทั้งประเทศ หนึ่ง หยาดหยาดทิพย์ ถ้าเป็นเรื่องของฝีมือการแสดงบอกเลยว่าสาวหยาดหยาดทิพย์ผู้เล่นละครมาตั้งแต่เด็กๆ เอาอยู่ในทุกบทบาท แต่ปีนี้ต้องยกให้เธอจริงๆ กับบทสาลี่ในละครนางทาสที่เล่นดีจนคนดูอยากจะประเคนฝ่ามือให้ในความร้ายของนางสาลี่ แถมยังขโมยซีนกบรัศมีนางเอกสมิธ วายวายเล่นดีเบอร์นั้น นางเอกพระเอกชิดซ้ายแป๊บ สอง น้ำชาชีรณัฐ พลิกมาเล่นร้ายครั้งแรกก็ดังเปี้ยงปังสนั่นกันเลยทีเดียว สำหรับสาวน้ำชาชีรณัฐกับละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ เพราะนอกจากคนดูจะอินจนตามเข้าไปด่าน้ำชาใน ไอ จี แล้ว หลายคนก็ยังแอบเชียร์ให้ได้กับพระเอกซะอย่างนั้น เรียกได้ว่าขโมยซีนนางเอกแบบสุดๆ สาม จักรจันทร์อคัมศิริ ทุ่มเทให้กับบทซ่อนกลิ่นในละครลิขิตริษยาแบบสุดตัวจริงๆ และสาวจักรจันทร์อคัมศิริก็ไม่ทำให้แฟนละครผิดหวัง เพราะสามารถเล่นร้ายจนคนดูทางบ้านอยากจะตามไปไขว้ แต่บอกก่อนว่าตัวจริงสาวจักรจันทร์เขาตรงกันข้ามกับในละครนะจ๊ะ สี่ จุ๋ยวรัทยา บทผีที่ตามทวงความแค้นข้ามภพข้ามชาติ เป็นอีกบทที่มักจะท้าทายความสามารถของเหล่าดาราอยู่เสมอ แต่งานนี้สาวจุ๋ยวรัทยาก็สามารถเอาอยู่กับบทริ้วทอง ร้ายแสนอาฆาต ในละครเรื่องกำไลมาศที่เจ้าตัวเล่นดีจนมีกระแสข่าวออกมาว่าจุ๋ยแย่งซีนบทนางเอก อย่างสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ ก็อย่างว่าบทตามทวงคนรักก็มักจะเล่นยากและพีคกว่านางเอกเป็นธรรมดา โชคดีที่เจนนี่เขาไม่เคืองไม่โกรธกัน เพราะคู่นี้เขาซีกันนอกจอด้วย ห้า อุ้มลักขณา ถ้าเป็นเรื่องแย่งซีน ขโมยจุดพีคของเหล่าพระนางไป ข้ามคู่นี้ไปไม่ได้เลยจริงๆ สำหรับสาวอุ้มลักขณา กับหนุ่มไผ่วิสรุต กับบทลำเจียก และพ่อหมอเมืองอินจากละครนาคี เพราะคู่นี้เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮาในโลกออนไลน์อยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็น skill การอ่อยของลำเจียก ที่ฝีมือขั้นเทพจนได้คุณทศพลเป็นพระเอกของเรื่อง ไปเป็นสามี และกล้ามใหญ่ๆหุ่นสุดล่ำของหนุ่มไผ่ที่หลายคนสงสัยว่าหมอผีจำเป็นต้องหล่อบึกบึนเบอร์นี้เลยเหรอ แต่ไม่ว่ายังไงแล้ว อุ้มไผ่ก็คือหนึ่งในส่วนผสมสำคัญที่ทำให้นาคีประสบความสำเร็จ และแอบขโมยซีนนางเอกได้หลายฉากอีกต่างหาก หก เจดเจดพิพัฒน์ เป็นอีกหนึ่งบทที่สร้างชื่อให้หนุ่มเจดเจดพิพัฒน์ได้ไม่น้อย กับบทเชษในละครเรื่องพิศวาส โดยในเรื่องแม้บทเชษจะเป็นพระรองที่แอบชอบคนอื่น แต่ด้วยความที่ในทุกๆฉาก เชษมักจะเข้าไปไขข้อเท็จจริง ข้อสงสัยและหาคำตอบไปได้ซะทุกอย่าง จนชาวเน็ตเอามาล้อเลียนเป็นคำฮิตติดปากที่ว่าอย่ามาเชษ ซึ่งแปลว่าอย่ามาเผือก และทำให้เชษขโมยซีนพระเอกในหลายๆฉากอีกด้วย ปรบมือให้หนุ่มเจดเล่นดีคือดีงามค่ะ